ทุกท่านครับวันนี้มาอัปเดตนะครับโครงการสร้าง อาคารพาณิชย์2ชั้น2คูหานะครับ ของครูเอกนะครับ เราไปดูกันนะครับ วันนี้เห็นชัดเจนเลยก็คือ ขึ้นคานด้านบนแล้วนะครับเทคานด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังแกะแบบนะครับ ครับนี่การก่อสร้างก็เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ มีค้ำยันนะครับแล้วก็ บ่มปูนมาพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ก็จะแกะปูนออกนะครับ แกะไม้แบบออก เนี่ยครับ วันนี้กี่วันแล้วครับนี่ เป็นวันที่เท่าไหร่ของการก่อสร้างแล้วครับ จะเดือนหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าเร็วนะครับ วันนี้ทำกัน2คนเนาะ
จ้า
ช่วง